สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับก็จะมาสุ่มกาชาการันตีเทพตัวที่ 2 กัน อันนี้ก็เป็นอีก ID หนึ่งนะครับเป็น ID ไก่ ID หนึ่งนะซึ่ง ID นี้มีตัวเทพอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเป็นตัวอะไรติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมและชมคลิปอื่นๆที่ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ครับอีกช่องทางหนึ่งก็คือการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปองต่างก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผมเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะก็ เคลียร์ของแป๊บนึง นี่ครับก็กาชาการันตีเทพตัวแรกเนาะที่สุ่มจากบัตรฟักไข่ได้กราดอนมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวที่ 2 กันนะครับตัวละครก็จะประมาณนี้เนาะยังไม่เยอะนะเลเวลเพิ่ง30 เอง เพิ่งเล่นมาแค่วันเดียวนะครับวันกว่าๆนะครับไม่เยอะมากโอเค ก็ผมจะมาสุ่มกาชาการันตีเทพตัวที่ 2 ที่ 5,000 เพชรตอนนี้ผมมีอยู่ 6,000 เพชรนะฮะ แล้วก็อยู่สุ่มฟรีก่อน แล้วก็เหมือนจะมีบัตรฟักไข่อยู่ 20 ใบหรือเปล่านะมีอยู่10 ใบนะครับมีบัตรฟักไข่อยู่10 ใบเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะมาใช้บัตรฟักไข่นะครับกับเพชรที่เหลือของผมในการสุ่มเทพกันนะครับตอนนี้นะครับอัตราการบริโภคเพชรของผมนะฮะ ก็ 17,224 นะครับผม ก็สุ่มอีกประมาณครั้งเดียวนะฮะ ก็จะได้รับแล้วถ้าว่าผมอาจจะไม่เสียเพชรเลยนะครับอาจจะจบที่บัตรฟักไข่10 ใบ ก็คิดว่าน่าจะบริโภคเพชรพอดีนั้นเรามาดูกันเลยว่านะฮะ10 ใบที่ผมจะสุ่มรอบนี้ครับมันจะออกมาเป็นตัวอะไรไปรับชมกันเลยนะครับผม ไป ได้ตัวอะไรจัดมานะครับผม ได้เครดิโอนะครับผมเครดิโอนะตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับเป็นโปเกมอนธาตุต่อสู้ธาตุน้ำนะตัวนี้มี skill damage ที่แรงนะครับผมเดี๋ยวนี้ มี Hydro Pump 65ลดความโกรธนะครับแล้วก็มี skill นี้ครับลบบาง debuff ของตัวเอง แล้วก็เพื่อนร่วมทีมในหนึ่งตัวนะ แล้วก็ทำการฟื้นฟูเลือดนะครับแล้วก็ได้รับเกราะอมตะด้วยนะอันนี้ถือว่าดีมากใช้ผ่านด่านดีมากๆเลยนะผมมายืนกับกราดอนที่ใช้ได้เลยนะ ช่วงแรกเนี่ยให้แนะนำให้ยืนผสมนะครับจะดีกว่านะฮะแล้วก็ close combat นะครับผมก็โจมตี สายต่อสู้นะ damage 70 เลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับ ultimate เป็นSecret Sword นะครับผมก็ค่อนข้างแรงนะครับผม125 เลย Passive เนี่ยนะครับ มีไหมดูไม่ได้นะครับต้องไปดูข้างนอกก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้มานะครับใช้ได้ไม่เกลือนะครับคาริโอไม่เกลือนะมีลัมมาเตอร์ด้วยนะครับ โอ้ยได้เจ้าวานมาว่ะ ได้ยีราฟด้วยครับอุ้ยตัวนี้หายากนะฮะ สุ่มกาชาก็ไม่ใช่ว่าจะได้บ่อยๆนะ หายากเหมือนกันอย่างเจ้ายีราฟเนี่ยนะฮะก็จะมี skill ความมืด80นะฮะ skill ผี70 skill ปกติอีก60นะฮะ ultimate 110โอ้โห เป็นตัวธรรมดาที่ตีแรงมากๆนะครับโอเคได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่เสียเพชร สักแอะนะครับผมเพราะผมเคยใช้บัตรฟักไข่ไป2ครั้งนะฮะโอเคอัตราการบริโภคเพชรเนี่ยก็คือ 14,736 เพชรก็คือในการการันตีตัวที่3ครั้งถัดไปนั่นเองเพราะฉะนั้นในครั้งถัดไปเนี่ยผมมีหน้าที่เก็บเพชรอีกประมาณ 8,000 กว่านะครับผมก็จะมาสุ่มตัวที่3กันนะครับซึ่ง ID นี้ก็ผ่านไปนะครับก็ได้มาทั้งหมด2ตัวแล้วนะครับ เราก็มารับเศษชิปอะไรให้เรียบร้อยนะ เศษชิปผมมีไม่เยอะมากนะครับแค่200กว่าเองนะฮะเป็นชิปกากๆทั่วๆไปนะฮะ มีเมทากรอส มีฟรีนี่นะครับเล็กๆน้อยๆนะไม่มีอะไรมากตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ในส่วนของโปเกมอนที่เราได้มาเราไปดูกันหน่อยหนึ่งนะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเครดิโอนะน่าปั้นมากๆนะครับก็ นิสัยกล้าหาญไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม ก็ว่าแล้วก็ปั้นหน่อยนึงนะครับเอาไปยืนเล่นนะฮะ ก็ใช้ได้นะผมว่ามันค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะ ก็ถือว่าเป็นกาชาการันตีเทพอีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้มาแบบว่า ไม่เสียแรงแล้วกันที่เราสะสมของมาแล้ว ID นี้เนี่ยนะครับพื้นฐานดีอยู่แล้วนะครับพอได้กราดอนมาเป็นตัวแรกถ้าได้วิทินี่นี่คือแบบโห perfect แล้วนะขาดวิทินี่แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะถ้าได้มานี่ถึงแบบใช้ได้เลยนะครับผม ลุยได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะตอนนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะครับ เนี่ยอัพไปเลยนะครับประมาณนี้ skill ลึกลับมีก็ใส่เลเวล40ก็ใส่ได้นะอันนี้เป็นแค่ ID เริ่มต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ ปั้นต่อได้สบาย ID นี้ครับเล่นง่ายเลยนะครับจริงๆมันก็เล่นง่ายอยู่แล้วด้วยนะ นี่ครับใช้ได้เลยมีร่าง master ด้วยนะครับ เนี่ยเราก็บวกไปเลยนะครับ เงินพอปะ พออยู่นะ บวก5เดี๋ยวพลังขึ้นมาละ เดี๋ยวเอาให้แซงพวกนี้ขึ้นไปก่อน นี่ครับ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ได้เทพมานะครับถือว่าดีนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมนี่ประมาณนี้นะนี่ก็คืออีก ID หนึ่งนะครับที่ได้เทพการันตี2ตัวถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือน คลิปถัดไปคลิปใหม่ๆด้วยนะครับก็ลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ